สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับคนโสดชาวกรกฎนะคะ ความรัก ความสัมพันธ์ สถานการณ์ ความรู้สึกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์คนโสดก่อน โอ้ ห้าไม้เท้านะคะ Justice ค่ะ Judgment ด้วย Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Magician คนโสดเป็นยังไง คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ของความโสดของคุณ ตัดสินใจที่จะคุยหรือเปิดใจกับใครบางคนที่เข้ามา หรือคุณอาจจะเจอคนที่คุณถูกใจหรือชอบนะคะ น่าจะเป็นคนที่ชอบมากกว่าจากที่ดูนะคะ ชาวต่างชาติเด่นนะคะ ชาวต่างชาตินะคะ ชาวธาตุดิน ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์มังกรพฤษภกันนะคะ อืม มันไม่ง่ายเลยสถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะ ในชีวิตของคุณอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต เรื่องเพื่อนต่างๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกดีกับเพื่อนของคุณนะคะ แอบชอบเพื่อนก็ได้ แต่ดูแล้วไม่น่าจะแอบชอบแล้วแหละ คุณกำลังคิดว่าคุณจะบอกเขาดีไหมนะคะ จากไพ่นะ หรือถ้าใครบอกว่าโสดเพียวมากเลย ไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกดี แต่ถ้าคุณอยู่บ้าน คุณไม่ได้ออกไปไหน คุณไม่ได้เล่นแอปอะไร คุณคาดหวังว่าคุณจะมีคนมาเคาะประตูบ้านคุณ มันจะยากมากเลยนะคุณแนวแบบว่าชอบเราแล้วมาเคาะประตูบ้านนี่มันยากนะคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคนที่เข้ามาดีกว่า สถานการณ์ของเขาเป็นยังไง เขาจะเข้ามายังไงยังไงนะคะ โอ้ ธาตุดิน ธาตุลม ชาวต่างชาติจริงๆด้วย เขาแบบชอบคุณมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่เขาเก็บความรู้สึกนะ เขาแสดงความรู้สึกไม่เก่งนะคะ ไม่ค่อยเป็นคนที่สวีท ไม่เป็นคนที่จะพูดอะดูแล้วเขาเก็บความรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ อย่างที่บอกว่าชาวต่างชาติเด่นมาก รู้จักกันผ่านทางโลกออนไลน์ต่างๆนะคะ คนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคน ที่แบบพูดตรงนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุยกันไปสักพักเนี่ยคือ ถ้าคุณจะคาดหวังให้เขาบอกความรู้สึกของเขาอะน่าจะยากนะ เขาเขายังไม่บอกเขายังไม่เปิดเผยอะไรให้คุณได้รับรู้เลยด้วยซ้ำทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขานะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง จริงๆแล้วเขาชอบคุณเบอร์ไหน The Star ค่ะ เจ็ดไม้เท้า ไม่ง่ายเลย เขาเหงา เขาเหงาอ่ะ จริงๆแล้วเหมือนเขาหาเพื่อนคุยอ่ะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อย สับสนในตัวเองปะ สองเหรียญด้วยอ่ะ เขารักคุณไหม ถามถึงความรักเลยหรือ Judgment ค่ะ เออ รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่า แต่ตอนเนี้ยมันต้องใช้เวลานะ สำหรับเขาอะดูแล้วอะ มันต้องใช้เวลา และหลายๆอย่างที่มันเป็นอุปสรรคระหว่างความสัมพันธ์ของเราสองคนที่มันจะดำเนินไปจนถึงขั้นจะคบกันน่ะนะคะ มันไม่ง่าย มันต้องใช้เวลาหนึ่งและด้วยความต่างด้วยอะไรหลายๆอย่าง อุปสรรคที่ค่อนข้างเยอะในความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์เลย ในระดับหนึ่งเลยแหละ ดูดีแหละนะคะ มีเสน่ห์ด้วย ในส่วนของเขา ความรู้สึกของเขาถามว่ามันเป็น feeling ที่เป็น feeling จริงๆอะ ไม่ใช่แค่เข้ามาขำๆหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่าคุยหรือมีความคาดหวังในอนาคตไหมมีนะคะ มีค่ะ แต่ตอนเนี้ย มันเป็นอะไรที่เขาก็ไม่แน่ใจว่า ระหว่างเรามันจะไปได้ขนาดไหน เขาควรจะเปิด ความรู้สึกของเขาได้ไหมหรือยังไงนะคะ มันหลายหลายเหตุผลสำหรับเขา ทีนี้เรามาดูฝั่งของคุณว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คนคนนี้นะ ที่จะเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกยังไง แปดดาบค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ ดูดูก่อนค่ะ ดูดู ดูสถานการณ์ รู้สึกดี แต่ไม่แน่ใจ กับใจตัวเองนะคะ ไม่แน่ใจกับใจตัวเอง คุณรู้สึกเหมือนคุณขังตัวเองเหมือนกันนะ ว่าคุณควรจะให้โอกาสตรงนี้ดีไหม คุณจะเริ่มคุยดีไหม คุณพิจารณาสถานการณ์ พิจารณาตัวเขาสังเกตดูนั่นนี่ว่าโอเคหรือเปล่านั่นนี่ อย่างที่บอกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยใช้เวลานะคะ ใช้เวลาเลยแหละ ยังไม่ใช่ความรัก มันเป็นความรู้สึกดี แล้วก็เป็นความรู้สึกกล้าๆกลัวๆที่จะลงใจกับคนนี้นะคะ <coughs> ต่อไปเรามาดูนะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไประหว่างคุณกับเขานะคะ โอเค ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ The World ค่ะ Queen of Wands โอเค ดูดูกันไปก่อน โอเคค่ะ ก็เลิศเลอนะ ก็ไม่ได้แย่นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี แค่เราเปิดใจเปิดโอกาส แต่ณตอนนี้มันต้องใช้เวลาเป็นอะไรที่ใช้เวลา ต้องดูกันไปก่อน นะคะ เจ็ดเหรียญ คือการดูพิจารณาพิเคราะห์ตัวคุณตัวเขาว่าเราไปกันขนาดไหนยังไงดีนะคะ เรียนรู้ศึกษาใจคอนิสัยหลายๆอย่าง แต่โอกาสในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มีแนวโน้มที่จะได้คบกันนะคะ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้คบกันเป็นความสัมพันธ์ที่ สวยงามอ่ะ คือมัน มัน มันเห็นแสงสว่าง เห็นแสงสว่างและว่าไม่ใช่แค่คุยเล่นแน่นอนนะคะ โอเค ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไรกับกรกฎคนโสด ไพ่ปลิวกันเลยทีเดียว Forgive and Learning นะคะ This could be the one engagement คนนี้แหละ คงจะเป็นคนนี้แหละค่ะ ที่ จะได้ engagement ก็ประมาณว่าคุณเขาจะได้อัพ แบบว่า up level นะ up level ความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสที่จะได้ commitment กันในอนาคต Forgive and Learning ก็คือสิ่งที่คุณกลัวลึกๆข้างในอ่ะ กล้าๆกลัวๆค่ะ ให้อภัยกับอดีตคนรักเก่าๆ ทุกอย่างนะคะ เปลี่ยนพลังงาน และทิ้งพลังงานเก่าๆ เรียนรู้จากมันค่ะ ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรียนรู้กับมัน แล้วก็เปิดใจนะคะ เปิดใจเนาะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคนโสดที่จะได้ commitment ในอนาคต มีแววนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดชาวกรกฎก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ มีคู่ มีคนรักนะ ความสัมพันธ์ของชาวกรกฎที่มีคู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูสถานการณ์สิ เป็นอย่างไร แปดดาบ สองเหรียญ เก้าเหรียญ ห้าถ้วยนะคะ Nine of Wands ชาวธาตุไฟเด่นนะคะ มีคู่เหมือนอยู่คนเดียวเลยอะ มันไม่ได้มีการเติมเต็มความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คุณน้อยใจเสียใจ เหนื่อย เซ็ง แต่ก็เหมือนจะเป็นตัวคุณเนี่ยแหละ คุณรู้สึกนะ สิ่งที่คุณรู้สึกแล้วก็สถานการณ์อ่ะ เหมือนคุณจะต้องเป็นฝ่ายประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไร ปัญหาอะไรต้องเป็นฝ่ายคุณน่ะ เป็นฝ่ายประคับประคองแล้วก็พยายามเสมอเลยนะคะ แล้วรู้สึกช่วงนี้ความรักค่อนข้างจืดจางสักนิดหนึ่งนะคะ คนรักของคุณที่เป็นชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่น ธาตุไฟนะคะ ได้แก่เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ความรู้สึกความสัมพันธ์ สถานการณ์เหมือนคุณโดนกักขังทางความคิดและความรู้สึกแตก คือไม่ว่าปัญหาหรืออะไรมา ทำได้เพียงแค่ประคับประคองมันไป ทำอะไรไม่ได้มากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดเสนอความคิดเห็นหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ เหนื่อยค่ะ น้อยใจ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ Knight of Cups ค่ะ King of Cups Magician Devil มีคนเข้ามาค่ะในโอ้สองใบ โอเค มีคนเข้ามาในฝั่งของเขานะคะ เป็นชาวธาตุไฟหรือเป็นคนจากที่ทำงาน ที่ทำให้เขารู้สึกหวั่นไหว สองดาบ ถ้าให้เขาเลือกหรือตัดสินใจหรืออะไรเนี่ย เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะ นิ่งค่ะ เขาจะไม่แก้ไขปัญหา เขาจะไม่ทำอะไรค่ะ นิ่งเฉย เฉยเมยกับปัญหาตรงนี้ แต่ใครถามว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม จะเดินออกมาไหม จะเลิกไหม ก็ไม่เลิก แต่ถ้าให้เลือกหรือตัดสินใจหรือทำอะไรหรือแก้ปัญหาตรงนี้ ก็ไม่ทำนะคะ หวั่นไหวกับคนนั้นค่อนข้างในระดับหนึ่งเลย มีเดวิลเข้ามา จะมีพันธนาการหรืออะไรบางอย่าง หรือเขาตกอยู่ในความหลงนะคะ กับคนคนนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขา ขอดูความรู้สึกคนรักของชาวกรกฎหน่อยว่า เขานะคะ ยังรักคุณอยู่ไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ โอเค ไพ่หล่น King of Pentacles ห้าเหรียญ เย็นชา Magician รักพี่เสียดายน้อง คือรู้สึกดีกับคุณ รู้สึกดีกับเขา Magician ขึ้นมาสองใบเลยคุณดูนะคะ ตำแหน่งเดียวกันด้วยอะใบที่สาม Magician คือความรู้สึกของเขาช่วงเนี้ย รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกรักคุณ แต่ว่าหนึ่งเย็นชาสองตัดใครไม่ได้รักพี่เสียดายน้อง รู้สึกดีกับทั้งสองคน ฟีลเด็กๆอะไม่ทำอะไรเลย แทบจะไม่ นิ่ง ไม่ทำอะไรเลย นิ่งมาก Temperance นิ่งค่ะ นิ่งกับความสัมพันธ์เนี้ย ความรู้สึกของเขาค่อนข้างนิ่งกับคุณน่ะ เหมือนพักอะเป็นฟีลของการพัก ด้วยสี่ดาบ พักก่อน ฟีลนั้นอะของเขาอะ พัก นิ่งเฉย ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรดังนั้นมันเป็นฟีลที่พอจะเข้าใจได้เลยว่าฝั่งคุณทำไมถึงขึ้นไพ่แนวนี้ขึ้นมา คือทำอะไรไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้พูดอะไรมากไม่ได้น้อยใจ เหนื่อยใจพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันอยู่ต่อได้ ในฝั่งเขาไม่ทำอะไรเลย นะคะไม่ตัดสินใจไม่ตัดคุณไม่ตัดคนนั้นไม่อะไร จะเป็นยังไงก็เป็นรับได้รับ จะปล่อยคุณไหมไม่ปล่อยทำได้แค่นิ่งพักก็คือเหมือนจะไม่สนใจอะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาบ้างนะคะคุณรู้สึกยังไง คุณรักเขา คุณยังไงโกรธไหม King of Cup ค่ะ พยายามเข้าหาแต่เขานิ่งกับคุณดูผู้หญิงคนนี้ดิ คุณดูคนคนนี้ แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะคือเขาสมมติเขาเป็นคนนี้คุณพยายามเข้าหาหรือคุณมอบอะไรเขานิ่งเขาทำเป็นซีเรียสเขาทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คุณอึดอัดสิบไม้เท้าคุณอึดอัดคุณเหนื่อยมากเลยคุณเหมือนคุณแบกภาระหน้าที่ เลี้ยงลูกคนเดียวนั่นนี่คนเดียวทุกอย่างนะคะ Justice เหมือนคุณอยากจะตัดสินใจแต่คุณยังลังเลกับตัวเอง ตัดสินใจเข้าข้างตัวเองนิดนึงว่าโอเคเขาก็ยังรักคุณรักเราอยู่แหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหนื่อยอะเป็น feeling ที่เหนื่อยมากเห็นใจมากๆเลยชาวกรกฎนะคะแต่อย่างที่บอกว่า ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะคุณ สถานการณ์เนี่ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายข้างล่างหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายข้างบนนะคะตามไพ่ก็ได้นะทีนี้เรามาดูระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไรต่อนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่แม่นยำสำหรับคุณก็ได้นะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากมายนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดู ดูเป็นแนวทางไปแล้วกันเอาหาประโยชน์จากคลิปดูดวงแล้วกันคุณไม่ต้องไปงมงายหรือคุณไปซีเรียส อะไรนะ ไม่ต้องเอาไปเครียดนะคะ มองซะว่าถ้ามันไม่ดีแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค ก็คิดซะว่ามันไม่ใช่คลิปของคุณแล้วกันมันไม่แม่นสำหรับเราก็ได้นะคะ โอเคจะเป็นยังไงต่อสำหรับกรกฎคนมีคู่นะคะ จากสถานการณ์เหล่านั้นเครียดค่ะกังวลอยากจะปลดปล่อย อยากจะปลดปล่อย อยากจะให้ดีขึ้นแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรกดดันตัวเองนะคะหกเหรียญค่ะ Queen of Pentacles ต้องรอเวลาจากเขาอะรอการแบ่งเวลาเพราะเขาไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้เราแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปถามว่าตัดไหมยังไม่ตัดยังไม่เลิกยังไม่แบบ อะไรกันขนาดนั้นนะมันยังอยู่ในจุดที่ประคับประคองได้บ้างแต่ล่อแร่พอสมควรมันเหนื่อยเพราะว่าเป็นฝ่ายคุณที่พยายามอยู่คนเดียวเลยอะค่ะนะคะทีนี้ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไร กับคนมีคู่ชาวกรกฎนะคะ True Love ค่ะ Let go of control issue นะคะ Let your friend help you คนข้างๆ คนที่คุณไว้วางใจนะคะ คุยได้ปรึกษาเขา เขาจะช่วยเหลือคุณได้ อาจจะอยู่เป็นเพื่อนหรือให้คำปรึกษา แนะแนวทางต่างๆกับคุณนะคะ ที่เป็นเพื่อนที่คุณไว้วางใจ รักแท้คือคุณนะมีความรักที่ดีให้กับเขาแหละ ความรักแท้คุณไม่ต้องมองว่าหาว่า ชาตินี้ฉันจะได้เจอรักแท้ไหม ความรักที่คุณให้กับคนคนหนึ่งนี้มากมายขนาดเนี้ยนะคะ มันก็คือรักแท้ คือคุณมีรักแท้เขา คือรักแท้แล้วนะคะ คุณเห็นกับมันแล้ว เอ่อ เขาจะเห็นค่าหรือไม่ อย่างน้อยคือคุณต้องรู้คุณค่าตัวเองว่าคุณมีรักแท้อยู่ในมือของคุณนะ คือตัวคุณเอง คุณลองแบ่งสักครึ่งนึงให้กับตัวคุณเอง เทมาให้กับตัวคุณเองบ้างนะ แบ่งมันมาให้กับตัวเราบ้าง ก็จะดี Let go of control คือถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรเขาได้ ก็คือปล่อยวางนะคะ คุณต้องปล่อยวาง ให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็น ประคับประคองได้เท่าที่ไหว แต่ใจหนึ่งคุณจะต้องเทสตัวคุณเองด้วย คุณจะต้องหันกลับมาให้กับตัวเองด้วย เช่นกันเห็นคุณค่าตัวเองมากๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวกรกฎก็ประมาณนี้ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโอเค ต่อไปนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ King of Wands Judgment นะคะ Strength ค่ะ พยายามควบคุมบางอย่าง แต่มันไม่ง่ายเลยนะ โอ้โห มีแต่ไพ่บุคคลนะคุณ ชาวธาตุลมธาตุไฟนะคะ หรือคนจากที่ทำงานหรือคุณอาจจะคุยกับคนจากที่ทำงานก็ได้ ธาตุลมธาตุไฟนะคะ มีอิทธิพลต่อคุณมากๆ ชาวสิงห์ก็มีอิทธิพลมากเลยนะคะ สิงห์เมษธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่ชาวสิงห์เด่นสุดนะคะ สถานการณ์ของคุณช่วงนี้ อารมณ์ คำพูด ต้องระวังมากๆ มันจะระเบิดลงได้เลย คุณจะต้องควบคุมสิ่งแรก ไม่ใช่ควบคุมความสัมพันธ์ แต่เป็นการควบคุมตัวเองนะคะมีผลมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งเขาบ้าง ความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขานะคะ คนคุยของคุณเนี่ย สถานการณ์ของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง The Fool ค่ะ The World ค่ะ Knight of Cups ค่ะ Page of Cups นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ อันนี้ยังยังไม่ใช่ความรู้สึกนะ มันจะเป็นสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ของเขา มันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นการโอเคที่จะคุยนะ จากที่ดูนะ จากที่ไพ่ขึ้นมานะคะ คุยได้เรื่อยๆ รู้สึกดีก็แสดงออกว่ารู้สึกดี แต่ไม่ได้พยายามที่จะ ควบคุม หรือว่าจะต้องกำหนดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ เราจะต้องคบกันนะ หรือไง ปล่อยมันเป็นเป็นตามธรรมชาติ คือคุย เรียนรู้กันไปรู้สึกดีก็แสดงออก ฉันก็รู้สึกดีคิดถึง ชอบนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเราจะต้องคบกันนะ แต่ฝั่งคุณจะเป็น feel นั้นนะ feel ที่แบบ feel ที่แบบว่า คบไหมวะ อะไรเงี้ย ชัดเจนนิดนึงอะค่ะ ในใจของเขาก็มีคุณอยู่นะ Page of Cups นะคะ มีคุณอยู่ นี้เรามาดูเพื่อความเปิดกว้าง จะชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ จริงแล้วเขารู้สึกอย่างไร เขามาเล่นๆหรือเปล่า เขามาเล่นๆไหมนะคะ ห้าไม้เท้า Magician เขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้ในระดับหนึ่งเลย เจ็ดดาบ เขาจะมีคนที่เขาคุยคุยอยู่เหมือนกันนะ เขามีตัวเลือกเหมือนกันนะคะ มีตัวเลือกอยู่ อย่างที่บอกว่าเข้าใจแหละว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ควบคุมว่ามันจะต้องคบกันหรืออะไรอย่างนั้นนะ คือคุยได้เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่า ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องคบกันหรือตึงเครียดขนาดนั้น เพราะเขาก็มีคนที่เขาคุยคุยอยู่ดูดูอยู่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูความรู้สึกในฝั่งของคุณว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ รักเขาขนาดไหนกันเชียว Knight of Wands นะคะ เอ้ย สิบถ้วยนั่นไงล่ะ ขนาดนั้นก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงซีเรียสนะคะ Queen of Cups แล้วก็ King of Swords หวั่นไหว รู้สึกดี รัก สิบถ้วย คือคุณคาดหวังมากๆ หรือว่าเราจะได้คบกัน อยากใช้เวลาด้วยกันนะคะ อยากจะคบกัน แฮปปี้อ่ะ ดูว่าใช่อ่ะ อืม ดังนั้นมันก็เลยเป็นความเครียดสักนิดนึงในฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์ก็เลยตึงๆไปสักนิด โอเค เรามาดูต่อนะคะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงต่อ อึดอัดสักนิด พูดแรงสักหน่อย ฟีลที่แบบว่า มันเป็นฟีลที่ คุณไม่อยากจะอึดอัด ไม่อยากจะเก็บคำพูด คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะถามแล้วอะนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณอะวิ่ง เข้าหาอย่างเดียวเลย เนี่ย เป็นฟีลที่คุณวิ่งเข้าหาอย่างเดียวเลยนะคะ เหมือนคุณตกหลุมรักอยู่ฝ่ายเดียวอะ มันเป็นฟีลนั้นอะ ฟีลเหมือนคุณอะ ตกหลุมรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว ฟีลเข้าหาอยู่ฝ่ายเดียว เขาเข้าหาไม่เข้าหา แต่ว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเท่าคุณอะ คุณจะเป็นฝ่ายซีเรียสอยู่ฝ่ายเดียวเลย เหนื่อยฝ่ายเดียวคาดหวังอยู่ฝ่ายเดียว ดังนั้น The Moon ขึ้นมาเนี่ย บอกว่าอย่าคาดหวัง เดี๋ยวคุณจะผิดหวังเอานะ อย่าคาดหวังนะคะ คุยได้ อะไรได้ แต่ว่าอย่าคาดหวังกับตัวเขา เพราะเขาไม่ได้ คือถ้านึกถึงความซีเรียสระดับเนี่ย คุณอะซีเรียสกว่าเขาอะซีเรียสในระดับ สามสี่อะประมาณนั้นนะคะ คุยได้ขำๆ แต่ไม่ได้แบบว่าหวังว่าจะคบขนาดนั้นนะคะ โอเค แต่ก็อย่างที่บอกว่าไพ่มันสลับกันได้นะคุณ โอเคไหม ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไร นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ release your ex ค่ะ เป็นเวลาที่คุณจะต้อง เคลียร์กับ energy ของตัวเองนะคะ ณ ตอนนี้ make the effort แล้วก็ playfulness นะคะ ขำๆไปมันก็คงจะยากสำหรับคุณนิดนึงนะ เพราะคุณก็ซีเรียสไปแล้วรู้สึกดีไปแล้วอะนะคะ ก็เปลี่ยนพลังงานแล้วกัน ปรับจูนพลังงานของตัวเองนะคะ อืมสำหรับความรักครั้งนี้มันมันเป็นมันเป็นขั้นตอนมันเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ enjoy กับมันได้ค่ะ แต่อย่าคาดหวังเท่านั้นพอนะ สรุปให้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ ชาวกรกฎนะคะไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ